สบายดีทุกคน มื้อนี้นุชสิมาพาพี่น้องก้านหอยเด้อพี่น้อง หอยเชอรี่เด้อพี่น้อง เห็นบ่เด้ ตัวน้อยๆ ยังสิฮัก ตุ้ยตุ้ยเด้อพี่น้อง มาเบิ่งนำกันว่าสิได้บ่พี่น้อง มื้ออื่นนุชสิเด้ มื้ออื่นนุชสิเฮ็ดอันผัดเด้อพี่น้อง ผัดกะเพรา ตัวตุ้ยอยู่เด้อพี่น้อง ตัวน้อยฮักตุ้ย นี่ มาเก็บสิเด้ ทุ่งนาที่นุชถ่ายให้เบิ่งเลย มันมีอันตัวควายอะไรพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ น้อยละฮักตุ้ยเด้อพี่น้อง หลายหลาย นี่ ตัวใหญ่ก็จะมาเราเก็บไปขายบ่ละพี่น้อง เราเอาไปกินซื่อๆ เอาตัวน้อยแล้วมันจะบ่หยาบ ตัวใหญ่มันตุ้ย มันใหญ่แล้วมันหยาบเด้อพี่น้อง หอยนี่นะ เราก็เลือกเอา น้อง เด้ พี่น้องเห็นบ่ เด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ มันอยู่จังซี่ อ้าย พี่น้อง หลายเด้ มันหลาย คนแถวนี้เขาเจ้าบ่ฮู้ว่ามันมีหอย นี่พี่น้องเห็นบ่เด้ นี่พี่น้องเห็นบ่ หอยเชอรี่ ปลา อีกระปิงพี่น้อง กระปิงตัวบักใหญ่ เห็นบ่ นี่ อีกระปิงตัวบักใหญ่ เออ กระปิงหลายโพดพี่น้อง แล่นหนีก่อน จะอีกระปิง ยาวตัวน้อยเลยเด้อ เด้อ มากับน้องสาวพี่น้อง สบายดีแน่น้องสาว
สบายดี มาเด้อ เก็บหอย
เก็บหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บนำกันเด้อ นี่พี่น้องหลายๆ พี่น้องเห็นบ่
จุ่มกันอยู่กันหลาย
เลือกเอาเด้อ อย่าเอาน้อยหลาย เมื่อค้านแกะค้านใจ
โอ้ย ตายแล้ว โอ้ย มันจะ
พี่น้อง เก็บหอยนำกันเด้อ มันจะอยู่จังซี่เด้อพี่น้องเห็นบ่ นี่
ตาย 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 ตายน้ำท่วม
เด้
น้ำท่วม เกือบบุก เขา
บ่เข้าดอก มันหลายอยู่ฮักตัวน้อย หอยหลาย ฮักตัวน้อย หลาย ตัวน้อยฮักตุ้ยได้นะสาว เฮาไต้ไฟแล้วมันจะลงพี่น้อง มันจะตกลงในขี้ดิน พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ดิ หายมาให้แน่ พี่น้อง เนี่ยพี่น้องมันจะอยู่จังซี่ ฮะ เอาพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มันลง มันลง มันถึกไฟแล้วมันลงพี่น้อง เฮาแยงไฟใส่มัน พี่น้อง หอย ตุ้ยเด้อ ตัวตุ้ยตุ้ย มันมีตัวหยัง มีหอย เก็บหอย เมื่อคืนนี้ก็บ่ได้มานอนเฮือนบ่ โอ้ย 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 ตก มันตกพี่น้อง เก็บหอยพี่น้องเอ้ย กลางคืนเป็นเงิน กลางเว็นเป็นนกเขาเด้อพี่น้องเด้อ หาอยู่หากินนำกัน จั่งซี้แหละ บ้านนอกบ้านนาเฮา เฮ็ดจั่งใด ประชาชนหาเช้ากินค่ำเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็อดเบิ่งอดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ หยังก็เป็นกำลังใจให้แหน่ เฮ็ดผิดพลาดหยังก็บอกตักเตือน จะค่อยปรับปรุงเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้เฮ็ด เฮาก็บ่ได้ฮู้จักไผ บ่มีไผแนะนำเฮาเนาะ ก็คิดว่าอยากเฮ็ดไปตามภาษาบ้านๆ เฮ็ดหยังก็อัดคลิปลง กินข้าวก็อัดคลิปซี้นะ ยามหน่อไม้ก็ไปหาหน่อไม้ ยามก้านเขียดก็ไปก้านเขียด ไปซั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะบ่ได้อยู่ลาเนาะ ตัวนี้ใหญ่อยู่พี่น้อง เห็นบ่ ได้ส่ำนี้แหละ ลงมาบึดเดียว เนาะ ก้านแล้วลงแล้วพี่น้อง นี่ มันลง มันถึกแสงไฟ มันก็แยบลงในพื้นดินเนาะ เป็นซี่ลาตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ ตุ้ยตุ้ย ค่อยเก็บไปสิละพี่น้อง เก็บไป เก็บ 5 เก็บ 10 ไปพี่น้อง เอาสิเจ้าว่าสิไปทางนั้นคือบ่ไปซั่น นี่มันบ่มีหยังแล้ว เป็นเขียดเป็นหยังกับเบิดละ มีคนหลายคนเขียด พี่น้อง นุชสิมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งตั๊กแตนเด้อ เห็นบ่พี่น้องตั๊กแตน มันลีอยู่สิ พี่น้อง แต่ละปีนู้นมาเอาอยู่เนี่ยเป็นตุกเป็นกระตุกอยู่พี่น้อง เห็นบ่ดิ ตั๊กแตนมันจับอยู่จังซี่พี่น้อง มันลีเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง โอ้ มันมีตั๊กแตนด้วยพี่น้องเด้อ พี่น้องนี่มันลีอยู่มันลีมันลีเห็นบ่พี่น้อง ตั๊กแตนอันนี้แซ่บเด้อพี่น้อง บ่ได้เอากระตุกมาย่างมาเบิ่งซิว่าสิมีบ่ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่เด้เด้เด้ เด้ ตั๊กแตนน้อยชนิดพอดีแซ่บ เห็นบ่พี่น้องตั๊กแตน ตั๊กแตนเข้า
กวาดเอาเนาะ
กลัวได้มันกินน้ำหญ้าไหมนี่นะมีฮอดแมงมันอุ้ยมันรีดไปละ
โอ้ หลายนี่เนาะ
เอาป่านี่แม่นเบิดเนาะป่าแถวนี้มีไผฮู้มีแต่เอื้อยฮู้คนเดียวมีไผย่างมาเบิ่ง พี่น้องได้ทั้งหอยได้ทั้งกระแตนเด้อพี่น้องแจ๊บเห็นบ่พี่น้อง เต็มกำมือละ มาเป็นรุ่นน้ำกันว่าสิได้บ่พี่น้อง เนี่ยมันลีอยู่จังสิ เห็นบ่
ไอ้แดง เก็บกระตุกให้มันมาให้แดง
พี่น้อง
คือว่ายางมันจะค่อมมัน
โต เนาะเห็นเนาะมันอยู่จังสิ ตั๊กแตนเด้อพี่น้อง ตัวยังมีชีวิตเอาเบิด <laughs> พี่น้อง โอ้ยหนูจะได้ขากันสั่นฮักซอกหาบ่มีเลยพี่น้องเอ้ยจักสิไปซื้ออยู่ไสอุกใจอยู่ ตั๊กแตนเข้า ตัวน้อยแต่ฮักแซ่บพี่น้อง ไปนี่ละ
โอ้อันตะเคียนที่ตรงนี้
ฮะ
ตะเคียนจับประคงเอาไปทางนี้
แมงปอแมงปอ ธรรมชาติบ้านเฮา
มันอยู่ใบหรืออยู่การนะตะเคียนนี่
ฮะ
อยู่ใบหรืออยู่การ
อยู่ทางใบทางการอยู่น้ำใบ เบิ่งดีๆจังเห็นมัน โอ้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  พี่น้องโอ้พี่น้องพี่น้อง
ร้านตุ๊กตาก็อยู่กระโปรงกระแปง
พี่น้อง
จับนี่ ป้าอยู่มันตุ๊กตาหลายๆอ่ะ
บ่ บ่อยากได้ตัวนั้นอยากได้แต่กระแตน อุ้ย
ขายแต่กระปาดนะแม่ลงทุนเลย
เห็นแต่กระปาดตะปองตะแปง ตัวกระปาดว่าหรือตัวอันปิงสิกินนี่นั่นเดี๋ยวนี้ พี่น้อง มันจับกบกลืนขนาดเนาะพี่น้อง นี่ พี่น้องพี่น้องเอ้ยเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ พี่น้อง โอ้มันเห็นมันรีบปั๊บ
มันก็รีบเก่งๆนี่แหละ
เออ มันหมุนโตไปเลยติ
ไปนั่น
นะ เห็นบ่ โอ้ย เหี้ยซ้ำพี่น้อง ลูดมือ เอาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นี่ บ่หลายแต่ก็พอได้เก็บพี่น้อง โอ้ยมือ ใต้ดอกไฟมันหักบ่ไปเนาะ อยู่เฮือนก็ใต้ ดอกไฟแมงไม้ ว่าอยู่เฮือนก็ใต้ดอกไฟแมงไม้มันยังบ่ไป มันมากินหญ้าเซ้ย นี่พี่น้องหอย พอได้กิน มื้อเฮ็ดตำบักหุ่งเอาพี่น้อง แต่เฮ็ดคลิปมายังบ่ได้กินตำบักหุ่งกินแต่ตำข้าวปุ้นนะพี่น้องมื้ออื่นแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งนะพี่น้องหุงข้าวเจ้าเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปกันเด้อพี่น้องเด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นุชเด้อขอฝากในอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิป